โครงการเรียนล่วงหน้าเป็นโครงการที่มหาวิทยาลัยให้การสนับสนุนอย่างดียิ่งค่ะทุกปีนะคะทางโครงการเรียนล่วงหน้าเราก็มีการจัดสรรเงินรายได้ส่วนหนึ่งที่ได้จากค่าลงทะเบียนเรียนให้เป็นทุนการศึกษาให้กับนิสิตที่เข้ามาอยู่ภายใต้โครงการเรียนล่วงหน้าเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะให้กับน้องๆนิสิตซึ่งนิสิตส่วนใหญ่ที่เข้ามาภายใต้โครงการนี้เป็นนิสิตที่มีผลการเรียนดีดีเด่นอยู่แล้วนะคะเดิมเนี่ยเราเคยให้จำนวนไม่กี่ทุนแต่ก็คิดว่านิสิตเนี่ยมีผลการเรียนดีมากเลยนะคะก็เลยอยากจะให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้รับทุนอาจจะไม่ได้เป็นเงินจำนวนมากนะคะแต่ว่าก็เป็นรางวัลให้น้องๆรู้สึกยินดีกับผลการเรียนที่ตนเองใส่ใจตั้งใจในการเรียนค่ะก็เราก็เลยมีการจัดสรรรายได้ส่วนหนึ่งให้กับนิสิตมาตลอดค่ะสำหรับการติดตามผลนะคะเราก็มีการติดตามดูผลการเรียนของนิสิตถ้าน้องปีนี้ผลการเรียนดีปีหน้าดีอีกน้องก็ยังได้อีกนะคะเราก็มีการรายงานในเรื่องของผลการเรียนให้กับคณะกรรมการทราบอย่างต่อเนื่องค่ะก็จะขอเรียนว่านิสิตที่เข้ามาภายใต้โครงการเรียนล่วงหน้านะคะเกือบทั้งหมดเลยเป็นนิสิตที่มีผลการเรียนดีมากได้รับเกียรตินิยมค่ะ
คือจริงๆ หนูสนใจในคณะสัตวแพทย์ของเกษตรอยู่แล้วค่ะ ก็เลยลองแบบหาดูว่าเออมีทางไหนที่จะทำให้เราเข้ามาเรียนที่นี่ได้บ้าง ก็รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ทำให้เราได้เรียนแค่แบบอย่างน้อยคือเรียนแค่สองวิชา เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไปสอบแบบรอบ ที แคส รอบอื่นๆนะคะก็คือมันต้องใช้แบบวิชาที่สอบเยอะมาก ก็เลยคิดว่าการสอบเรียนล่วงหน้าเนี่ยมันจะทำให้เราแบบสามารถเข้ามาได้แบบง่ายที่สุดค่ะ ก็เลยลองสมัครดู แล้วก็พอเรียนไปก็รู้สึกว่า เออมันก็แบบเป็นความรู้คิดว่าคงได้ใช้จริงในคณะด้วย แล้วก็พอเข้ามาเรียนจริงๆ ก็รู้สึกว่าเออได้เอามาใช้จริง ๆ ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ที่สอนในแบบโครงการเรียนล่วงหน้าคืออาจารย์สอนดีมากแบบหนูรู้สึกว่าเออมันเข้าใจมากๆ แล้วก็แบบอาจารย์ก็มีแบบแบบฝึกหัดอะไรต่างๆ มาให้ทบทวนก่อนสอบด้วย ก็รู้สึกว่าดีมากเลยค่ะ หนูก็พยายามตั้งใจเรียนในห้องให้ได้มากที่สุด พยายามแบบว่าเก็บเนื้อหาที่อาจารย์พูดให้ได้มากที่สุด เพราะว่าคิดว่าแบบสิ่งที่อาจารย์พูดอะยังไงมันก็เป็น keyword สำคัญที่จะแบบเอาไปออกข้อสอบอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยพยายามฟังที่อาจารย์พูดแบบให้ได้มากที่สุด แล้วก็ถ้าสมมติว่าเออมีตรงไหนที่เราตามไม่ทันหนูก็จะแบบ mark เอาไว้ค่ะ แล้วก็แบบไปเรียนย้อนหลัง เพราะว่าแบบคณะหนูมันก็จะมีคลิปแบบเรียนย้อนหลังมาให้เรียนด้วยอะไรเงี้ย อันไหนไม่ทันก็จะไปเรียนย้อนหลังตรงนั้นค่ะ
คือหนูตั้งใจว่าอยากจะเรียนในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตั้งแต่แรก อยากจะเข้าคณะอุตสาหกรรมเกษตรที่นี่เลยค่ะ ก็เลยเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีที่สามารถเก็บเกรดไว้ใช้ในการเรียนในปีหนึ่งได้ค่ะ วิธีการที่จะรักษาเกรดนะคะ คือหนูก็จะอ่านทบทวน แล้วก็จดบันทึกเวลาเรียนค่ะ แล้วก็มาทำสรุปอีกรอบ แล้วก็อ่านทวนซ้ำๆ ทั้งสรุปแล้วก็กลับไปอ่านสไลด์อีกรอบเผื่อแบบมีเนื้อหาที่ตกหล่น ถ้าบางวิชาที่ยังไม่ค่อยเข้าใจในเนื้อหา ก็จะไปทบทวนกับเพื่อนค่ะ
ก็ตอนนั้นที่ตัดสินใจเข้าโครงการเรียนล่วงหน้านะคะ ก็เพราะว่าเออเป็นโครงการที่เน้นไปที่วิชาใดวิชาหนึ่งเลยนะคะ ก็คือไม่จำเป็นต้องไปสอบโอ้โหทุกวิชาเลยเพื่อที่จะเข้าคณะคณะหนึ่งนะคะ แล้วตัวหนูเองเนี่ยก็มีเป้าหมายที่ค่อนข้างชัดเจนนะตอนนั้นก็คือต้องการจะเข้าคณะสิ่งแวดล้อมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจที่อยากจะเรียนคณะไหนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อยู่แล้วเนี่ยโครงการนี้ถือเป็นโครงการที่อยากจะแนะนำมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่เหนื่อยเท่ากับการสอบเข้าวิธีอื่นนะคะ แล้วก็สามารถเทียบโอนเกรดได้ด้วยนะคะเอ่อตอนเรียนก็รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ทำให้เปิดหูเปิดตาดีค่ะว่าถ้าสมมติว่าเราเข้ามาในมหาวิทยาลัยจริงๆเนี่ยวิชานี้เนี่ยเราจะได้เรียนประมาณไหน หรือว่าการเรียนการสอนเนื้อหาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นเป็นเหมือนการเรียนปีหนึ่งเทอมหนึ่งของวิชานั้นๆเลยนะคะ ก็เป็นวิชาเป็นหลาย ๆ วิชาเนี่ยก็เปิดหูเปิดตาให้เด็กมัธยมอย่างหนูมากเลยค่ะตอนตอนนั้น จริง ๆ เทคนิคการเรียนของหนูเนี่ยหนูคิดว่าถ้าจะแนะนำคนอื่นก็คงจะต้องเป็นรู้ตัวว่าเราเป็นคนเรียนยังไงอะค่ะว่าเราต้องจัดเวลาแบบไหนบางคนอาจจะอ่านหนังสือได้ดีตอนกลางคืนหรือตอนกลางวัน หรือว่าเราชอบทำกิจกรรมแบบไหน ถ้าสมมุติเราชอบกิจกรรมเราต้องแบ่งเวลายังไง เรียนยังไงหรือว่าเออเวลาทำข้อสอบเนี่ยเราเป็นคนอ่านหนังสือแล้วเราจำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนอาจจะต้องพูดออกมา บางคนอาจจะต้องสอนคนอื่น หรือบางคนอาจจะชอบอ่านหนังสืออย่างเดียวเลยไม่ชอบทำสรุปอะไรเงี้ยค่ะ การรู้ว่าเราไหวแค่ไหนหรือว่าเราต้องการเอ่อความรู้หรือว่าการเรียนการอ่านหนังสือแบบไหนเนี่ยก็จะทำให้เราวางแผนในการอ่านหนังสือ หรือว่าการสอบได้ดีมากขึ้นค่ะ